สวัสดีครับ อาจารย์พงษ์สักยันต์คลอง 9ครับผม วันนี้มาเก็บงานเก่านะครับ สักไปแล้วติดไม่ค่อยชัดนะครับ ก็เลยมาแก้ไขงานให้กับลูกศิษย์นะครับ เป็นยันต์จิ้งจกเมตตามหานิยมนะครับ เด่นเมตตาโชคลาภนะครับ ภาพนี้นะครับ เสริมเรื่องหน้าที่การงานการเข้าหาผู้คนนะครับผม จิ้งจกก็จะมีหลายแบบหลายแนวนะครับ ก็สักได้ทุกจุดนะครับ ถ้าลูกศิษย์ต้องการนะครับ ข้อมือก็มีที่หลังก็ได้นะครับ บางคนก็สักไว้ที่หัวบ่านะครับ ที่นิ้วก็มีนะครับ สักได้แทบทุกจุดนะครับจิ้งจกนะครับผม แล้วแต่ชอบนะครับ ก็จะเป็นสายเมตตานะครับผม สาธุ สาธุ สาธุครับ